สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ หลายๆคนนะครับอยากจะแอบเล่นเฟซแต่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเรากำลังออนเฟซอยู่นะครับ เพราะมันจะโชว์ให้คนอื่นเห็นแบบนี้นะครับ เป็นไฟสีเขียว เหมือนพี่ชายผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นไฟสีเขียวโชว์ตรงนี้นะครับ ก็รู้แล้วว่าเขากำลังเล่นเฟซอยู่ อย่างเช่นแบบนี้นะครับอ่าเนี่ยอย่างน้องชายผมเนี่ยนะครับ อ่าเขียวดงสดใสตอนนี้เล่นเฟซอยู่นะครับ อ่าเขาก็เห็นเราเป็นไฟสีเขียวแบบนี้เหมือนกันนะครับ เราไม่ต้องการให้เขารู้ว่า เราเล่นเฟซอยู่นะครับ อ่าบางคนอาจจะ บอกแฟนว่า ฝันดีครับจะนอนแล้วครับ แต่บางทีเรายังอยากจะเล่นเฟซอยู่นะ เพราะถ้าเราเล่นมันก็โชว์ไฟสีเขียวให้เขาเห็นนะครับ เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน นะครับ อันนี้นะครับเราต้องการที่จะปิดตรงนี้ปิดยังไงครับ มาดูกันครับ ให้เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เป็นรูปของเรานะครับ อ่าเป็นรูปของเราอยู่ด้านบนมุมซ้ายมือนะครับ ให้จิ้มเข้าไปเลยครับผม อ่าเห็นไหมครับว่าตรงนี้นะครับมันเป็นสถานะ นะครับกำลังใช้งานอยู่นะครับ อ่าเราต้องการที่จะปิดมันไม่ให้คนอื่นเห็นเป็นไฟสีเขียว แต่ เราก็จะไม่เห็นว่าเขาออนเหมือนกันนะครับ เขาจะไม่เห็นไฟสีเขียวของเรา เราก็ไม่เห็นไฟสีเขียวของเขานะครับ ถ้าปิดตัวนี้นะครับ วิธีปิดก็ให้เอานิ้วจิ้มเข้าไปเลยครับ จิ้มเข้าไปตรงนี้แหละนะครับ นะครับ ผมจิ้มเข้าไป นะครับ แล้วให้ทำการนะครับ ใช้นิ้ว ใช้นิ้ววสันใช้นิ้วจิ้มตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่า จิ้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นสี อ่าพอจิ้มไปปุ๊บมันจะถามว่าปิดสถานะที่กำลังใช้งานอยู่ใช่หรือไม่นะครับ เราก็กดคำว่า ปิดนะครับผมนะยืนยันมันไปว่าปิดนะครับ อ่าทีนี้ก็ปิดแล้วนะครับผมปิดแล้วนะครับนี่นะครับปิดแล้วนะครับ เราก็ย้อนกลับออกไป เห็นไหมครับว่า ไฟสีเขียวนะครับ ของพี่ชายผมไม่มีแล้วนะครับ ของคนอื่นก็ไม่มีเหมือนกันนะครับผมไม่มีนะฮะ นะครับเขาก็ไม่เห็นเราเหมือนกันนะครับอ่า นะครับผมโอเค หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ